สีโอ้อย่างสวยอ่ะ ปกติเราไม่เคยเจอเลย สีนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะ สวัสดีครับไปไหนเนี่ยจะไปไหนกัน
เอาไปนครนายก
อ๋ออย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ไฟแดงนะพี่ เรียบร้อยเลยนะ เฟบ เก็บรอยยิ้มไว้ในใจของเธอและโอ้ขอใจเธอที่ดี เก็บรอยยิ้มไว้ ในใจเธอ เฮ้ยเราเจอแซดเป็นร้อยสีเทาเว้ยทุกคน เนี่ยสีโอ้อย่างสวยอ่ะ ปกติเราไม่เคยเจอเลย สีนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะ มาจากไหนครับเนี่ย เนียนหน่อยเนียนหน่อยเนี่ยเข้าแก๊งเข้าแก๊งเนียนหน่อย โอ้เอ็งไม่น่าพาข้ามาทางนี้เลย ปกติเราต้องไปฝั่งโน้นจะได้ไหลลิ้นๆเลยอ่ะ ไอ้นั่นไปถูกแล้วนน ไปยาวไปยาว เราไม่ปกติเราไม่ค่อยเห็นนะ เส้นเป็นร้อยสีแดงเนี่ยสีเทาๆเนี่ย มึงรอดมาได้ไงวะ ไปไหนแล้วไอ้สีเทาอ่ะ บอกไว้ก่อนอย่าจอด ใกล้ไฟแดง มันตามมาปะ ตามปะ ไม่อยากเกมอย่าเข้าใกล้ไฟแดง สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับไปไหนเนี่ยจะไปไหนกัน
เอาไปนครนายก
อ๋ออย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ไฟแดงนะพี่ เรียบร้อยเลยนะจริงพี่เนี่ยพี่รออยู่เนี่ยเลย รออยู่แถวนี้แหละ บอกเพื่อนด้วย รอไฟเขียวรอไฟเขียว เตือน ผมเป็นเจ้าถิ่นนะพี่ พี่ต้องเชื่อผม อยากจะคุยกับคันสีเทามากเลยชอบชอบชอบ เฟบ เก็บรอยยิ้มไว้ ไปแล้วทุกคน <laughs> ถ้าเกิดพูดไม่ฟังก็คือน่าจะเกมอะครับเรียบร้อยเลยแหละหน้านิคมอะ บอกเลยนะครับผมหน้านิคมเราน่ะถ้าเกิดแบบแผ่นป้ายทะเบียนคุณไม่กางออกเนี่ยเรียบร้อยผมบอกเลยยังไงก็เรียบร้อยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมว่ามันก็ถือว่าไม่แบบยังไงอะ ผมก็บอกเพื่อนๆแหละที่ขี่บิ๊กไบค์ด้วยกันนะที่จริงมันก็เป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องหรอกนะครับทุกคนก็ เนี่ยผมก็กางนะผมกางนะทุกวันเนี่ยผมกางแต่ตอนนี้ผมกาง <laughs> ตอนนี้เข้าเฉยเลย <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะทุกคนเพื่อกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ไงก็สวัสดีครับบ๊ายบาย